Good morning สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็เห็นโครงสร้างแล้วเนาะนะคะ กราฟเขาเบรกลงมา เพื่อที่จะทำโครงสร้างให้ได้นะคะเพราะว่าการขึ้นมันต้องมีเหตุผลเนาะทุกการเดินทางมีเหตุผลเสมอนะคะถ้าเกิดว่าเขาขึ้นตรงนี้ ตอนแรกคิดว่าเออนะมันไม่น่าจะขึ้นได้อยู่แล้วอะค่ะ คิดว่าเอ้ยน่าจะขึ้นได้ ตอนแรกเห็นทำเป็น double bottom น้อยๆอะเนาะเนี่ย ก็น่าจะขึ้นได้ แต่ปรากฏว่าก็เบรกไม่ได้เนาะ เบรกไม่ได้ ดันลงมาต่ออีก อะ ตรงนี้ก็เป็น semi อีกเนาะ <coughs> เบรก semi เปี้ยงก็ลงมาเลยลงมาโอเค ถ้าเช่นนั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโซนที่เป็นโซนตั้งรับอะนะคะ ตั้งแต่327870แล้วก็61นะคะ แล้วก็ <coughs> 3261นะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้า กราฟเบรกนะกราฟเบรก305 304 305ขึ้นไปนะคะ retest กลับมายก low แถวแถว3295 3287 อะ หรือลงมา3278แล้วขึ้นตรงนี้ก็ถือว่าถ้าเบรก32ก็คือ high ตรงนี้ได้ ก็จบโครงสร้างนะคะ จบโครงสร้างแบบโอเคแหละ สบายใจว่ามีแรงละนะคะ แล้วก็ retest กลับมานะคะ retest ก็น่าจะโซนนี้แหละ หรืออาจจะดิ่งขึ้นเลย อันนี้ก็แล้วแต่แต่ที่แน่ ๆ คือถ้าเขาเบรกนะ <coughs> ถ้าเขาเบรกแนวต้านตรงนี้ได้ก็คือจบ นั่นเองนะคะ ก็ในมุมมองของโค้ชนะคะ ลงมาก็ยังคง follow อยู่ดีนะคะ follow buy เพราะอะไร เพราะว่าในโครงสร้างใหญ่อะค่ะ โครงสร้างใหญ่เขากำลังทำฐานน่ะเพื่อที่จะขึ้นอยู่แล้วนะคะ ในโครงสร้างใหญ่นะคะ A B C D E เนี่ยโค้ชคิดว่ามันน่าจะเป็น descending เนาะตรงเนี้ยมันน่าจะทำ E อะนะ คิดว่านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเบรกขึ้นได้ตามที่เราคาดการณ์ก็ retest กลับมาก็สามารถที่จะ follow ขึ้นไปต่อได้นะคะ ถ้าขึ้นไปถึงประมาณสัก <coughs> 3,335 หรือว่าbreak out ขึ้นไปนะคะ เป็น 40 46 45 อะไรพวกเนี้ยนะคะ หรือ 50 อะไรก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเขาก็ต้อง retest ลงมาที่เก่าอยู่ดีนะคะ แถวแถว329332อะไรตรงเนี้ยอยู่ดีนะคะ แล้วก็ค่อยๆ buy ขึ้นไปนะคะ ถ้าไปถึงโซนนั้นเราอยากจะ sell ก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ จริงๆ เล่นได้ทั้ง buy ทั้ง sell อะค่ะ ถ้าเราเก็บไม่ยาวมากนะคะ ถ้าเราเก็บไม่ยาวมากก็เล่นได้ทั้ง buy ทั้ง sell นะคะ300-500จุดปลอดภัยนะคะปลอดภัยเก็บกำไรเรื่อยๆ พอร์ตโตท่วมๆนะคะ แต่ถ้าเราแบบถือยาวเกินไปแล้วกราฟยังไม่ชัดเจนนะคะ ในโครงสร้างเราอาจจะถูกลากได้นะคะโอเคเนาะ สำหรับโค้ชมองมุมนี้ แล้วก็คิดว่าน่าจะกำลังตั้งลำขึ้นอยู่นะคะ กำลังตั้งลำขึ้นนะเดี๋ยวย่อมาสักประมาณ <coughs> เดี๋ยวย่อมาสักประมาณเนี่ย3287หรือว่า3278 3270เนี่ยก็ buy ขึ้นไป หรือถ้ากราฟ break แล้ว break แล้วก็ยังคงต้องมาตั้งรับแถวแถว แถวแถว low เนี่ย low ที่เขาแบบมองซ้ายไว้นะคะ3287นะคะ3295อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ถ้าเขาเบรกขึ้นได้แล้ว retest มาก็ buy นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามาแถวแถวแนวรับเก่าเลยตรงนี้ก็คือ3270ถึง61ก็ทยอย buy ไปนะคะทยอย buy ไปค่ะนะ นี่ก็ขึ้นมาเกือบ3,000จุดละ <coughs> นะคะ ขึ้นมาเกือบถึงที่เดิมที่เขาเบรกลงไป นะคะ ก็เดี๋ยวย่อนิดหนึ่งก็ตั้งลำขึ้นไปได้นะคะ โอเคเนาะ เป้าหมาย330 3303 3304 3305อยู่แล้วนะคะ เป้าหมาย ต้องประมาณนั้นนะสำหรับโค้ชก็ไม่รู้เด็กกราฟลงขนาดนี้โค้ช follow buy นะคะโค้ช follow buy กราฟลงลึกก็ follow buy นะคะ แบ่งเก็บแบ่งถือสั้นบ้างยาวบ้าง หรือจะเก็บสั้นไปก่อนเลยก็ได้นะคะ เก็บสั้นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เก็บสั้นทีละ300-500จุดได้อยู่แล้วนะคะ BZ หรือว่า BC นี่ก็คือราคา3261 3270 3278 3287 3295เป็นราคา buy ทั้งสิ้นนะคะ แล้ว3305 04เนี่ย จะ buy ก็ต่อเมื่อเขา breakout ไปแล้วเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ นี่คือมุมมองนะคะ ก็มาแชร์กันประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้โค้ชเป็นหวัดอะนะคะ คันคอสุดๆเลย พูดนานก็ไม่ค่อยจะได้นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ใครที่สะดวกก็เจอกันคืนนี้1 ทุ่มตรงเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ